ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรกุลดา เพ็ชรวรุณนะคะ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งหัวหน้าสาขาการจัดการการท่องเที่ยว คณะการบริการและการท่องเที่ยวมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตภูเก็ตค่ะ ประวัติการทำงานเนี่ยก็จบปริญญาตรีทางด้านวิทยาศาสตร์บัณฑิตนะคะ จากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ หลังจากจบแล้วเนี่ยก็ได้ไปศึกษาต่อ เอ็ม บี เอ เอกทางด้านการเงินที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ ที่ University of Tennessee ค่ะ เมื่อจบปริญญาโทแล้วเนี่ยก็มีโอกาสดีที่ได้ทำงานในบริษัทการเงินชั้นนำแห่งหนึ่งของประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ แต่จังหวะไม่ดีทำไปได้ หก เดือนเนี่ยก็เกิดอุบัติเหตุทางรถยนต์ทางบ้านเนี่ยก็เลยเรียกตัวกลับประเทศไทยนะคะ และหลังจากนั้นเนี่ยก็ได้มีโอกาสมาทำงานที่บริษัทในเครือบางกอกโพสต์ที่กรุงเทพนะคะ ทำได้ประมาณปีหนึ่งคุณพ่อก็เรียกตัวกลับเพื่อให้มาช่วยธุรกิจทางบ้านนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็ในขณะที่มาช่วยธุรกิจทางบ้านก็ได้มีโอกาสเป็นอาจารย์พิเศษที่คณะการบริการและการท่องเที่ยวมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์อยู่พักหนึ่งนะคะ และเมื่อทำงานไปได้พักหนึ่งเนี่ยท่านรองศาสตราจารย์มนัสชัยสวัสดิ์เนี่ยก็ชวนให้ศึกษาต่อปริญญาเอกทางด้านการบริการและการท่องเที่ยวที่ Oklahoma State University นะคะ ด้วยความชอบทางด้านวิชาการอยู่แล้ว ก็ได้ตัดสินใจเรียนต่อที่ปริญญาเอกที่ Oklahoma State University ค่ะ หลังจากนั้นเมื่อจบปริญญาเอกก็ได้กลับมาทำงานที่คณะการบริการและการท่องเที่ยวค่ะ และก็ได้มีโอกาสดำรงตำแหน่งหัวหน้าสาขาทางด้านบริหารธุรกิจนะคะ ในช่วงรองศาสตราจารย์ดรปรารถนาการนวกุลเป็นคณบดีนะคะ และในช่วงในปัจจุบันก็ได้ดำรงตำแหน่งเป็นหัวหน้าสาขาการจัดการการท่องเที่ยว สาขาการจัดการท่องเที่ยว คณะการบริการและการท่องเที่ยวค่ะ อันดับแรกก็ต้องรักและสนุกกับงานที่ทำนะคะ เมื่อเรารักในงานที่ทำก็มีก็เราก็จะมีแรงผลักดันให้เราทำงาน มีความพยายามที่จะทำให้งานนั้นประสบความสำเร็จ และมีความพร้อมในการคิดสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆนะคะ อย่ามองปัญหาและงานที่ได้รับมอบหมายว่าเป็นอุปสรรค แต่ให้มองปัญหาเป็นความท้าทายและเป็นโอกาสที่จะต่อยอดในการพัฒนาสิ่งใหม่ๆนะคะ และที่สำคัญเนี่ยต้องให้ความสำคัญกับการพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง มุ่งมั่นไปสู่ความสำเร็จ และก็ให้ความสำคัญกับสิ่งที่ทำอย่างเต็มที่นะคะ นอกจากนี้เนี่ยการมีทัศนคติต่อที่ทำงานเพื่อนร่วมงาน และก็ต่องานที่ได้รับเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะคะ จะทำให้เราเนี่ยทำงานอย่างมีความสุข ทำให้ปัญหาเล็กใหญ่ที่เราเผชิญเนี่ยกลายเป็นความท้าทายที่ต้องก้าวผ่านไปให้ได้ค่ะ คติในการปฏิบัติหน้าที่นะคะก็คือทำต้องทำทุกอย่างให้เต็มที่และดีที่สุด อุปสรรคในการทำงานเป็นเรื่องปกตินะคะตราบใดที่เราไม่ยอมแพ้เราก็สามารถก้าวข้ามผ่านอุปสรรคเหล่านั้นที่สำคัญเนี่ยต้องเรียนรู้จากข้อผิดพลาดที่ผ่านมาเอาข้อผิดพลาดเป็นบทเรียนไม่ให้ทำผิดซ้ำอีกนะคะแล้วก็พัฒนาต่อยอดให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะส่วนสิ่งที่วางแผนการทำงานในอนาคตก็คือจะต้องพยายาม balance สมดุลชีวิตและงานให้ได้ไม่หยุดยั้งในการพัฒนาเรียนรู้สิ่งใหม่ๆและนอกจากนี้ยังต้องพัฒนาทักษะที่มีอยู่แล้วให้ดียิ่งขึ้น สิ่งใดที่ไม่ถนัดหรือขาดทักษะด้านใดด้านหนึ่งก็ตั้งใจว่าจะพัฒนาให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปและเสริมความแข็งแกร่งให้มากขึ้นเพื่อที่จะนำไปสู่เป้าหมายที่วางไว้ค่ะทำในสิ่งที่รักนะคะแต่หากไม่ได้ทำในสิ่งที่รักก็จงก็จงรักในสิ่งที่ทำนะคะเริ่มลงมือทำและก็พัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง อุปสรรคในการทำงานเป็นเรื่องปกตินะคะ ทุกอย่างมีหนทางแก้ไขและความเป็นไปได้นะคะผลรวมของความพยายามมุ่งมั่นตั้งใจและลงมือทำจะนำมาซึ่งความสำเร็จในที่สุดค่ะ รู้สึกดีใจและภูมิใจนะคะที่ได้คัดเลือกเป็นอาจารย์ตัวอย่างดีเด่นด้านการวิจัยและนวัตกรรมนะคะรู้สึกดีใจมากที่งานวิจัยที่ตัวเองทุ่มเททำมาตลอดเนี่ยมีคนเห็นคุณค่านะคะ สารตั้งต้นจริงๆเนี่ยคือความชอบและความรักในงานวิจัยที่ทำนะคะ กอบกับบรรยากาศในการทำงานที่คณะนะคะ คณะผู้บริหารและทีมงานเนี่ยให้สนับให้การสนับสนุนอาจารย์ในการทำงานวิจัยมีเครื่องมือหลายๆตัวที่สามารถทำให้เราทำวิจัยได้ง่ายขึ้นสามารถตอบโจทย์ความต้องการของภาคอุตสาหกรรมได้ทันท่วงทีนะคะนอกจากนี้ตัวเองก็โชคดีที่ได้ทำงาน กับงานวิจัยกับนักวิจัยที่เก่งๆมีผู้ร่วมทีมวิจัยที่เก่งๆหลายคนนะคะได้เรียนรู้ประสบการณ์และเรียนรู้เทคนิคการทำวิจัย รวมทั้งร่วมเขียนบทความการวิจัยให้ได้ตีพิมพ์ในระดับนานาชาตินะคะต้องขอขอบคุณทีมงานวิจัยรวมทั้ง ทีมบริหารคณะการบริการและการท่องเที่ยวนะคะที่มีส่วนสนับสนุนให้ได้รับรางวัลในครั้งนี้ค่ะ